สวัสดีครับ วันนี้มาเจอช่องแบ็คเทิลไทยชาแนลนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่วัดชลธาวาสนะครับตำบลบางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ วัดชลธาวาสนะครับอำเภอบางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้พามานั่งเล่นที่ศาลานะครับศาลาวัดนะครับ อากาศดีสบายนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศดีนะครับในวัด ต้องขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ที่สนับสนุนการเดินทางนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการจะสั่งเครื่องดื่มนะครับ สามารถติดต่อนะครับ 065 ครับ 647 1377 นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบ็คเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่องแบ็คเทิลไทยชาแนลด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องแบ็คเทิลไทยชาแนลด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ต้นไม้นะครับสวยๆครับต้นไม้ ฝั่งนู้นจะเป็นกศนนะครับกสนตำบลบางกล่ำนะครับ จะเป็นกศน ตำบลบางกล่ำนะครับ ต้นไม้ล้อมรอบเลยครับ สำหรับท่านไหนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับให้ช่องแบ็คเทิลไทยชาแนลด้วยนะครับ ต้นไม้ในวัดนะครับ ต้นไม้ในวัด ลมดีนะครับ วันนี้ลมดีนะครับ สำหรับนะครับ FC ท่านไหนต้องการให้ผมไปถ่ายสถานที่ตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมไปถ่ายให้นะครับ อยากดูสถานที่ตรงไหนสวยๆบรรยากาศนะครับหรือเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ลมดีนะครับ ลมดีในวัด สำหรับท่านไหนนะครับ มีจะเป็นงานแต่งนะครับ หรือจะเป็นงานบวชนะครับ พิธีต่างๆนะครับ สามารถติดต่อเครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้ได้เลยนะครับ มีพิธีต่างๆนะครับ สามารถติดต่อ เครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ใครที่ต้องการจะสั่งเครื่องดื่มนะครับ สามารถติดต่อเครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้ได้เลยนะครับ นี่มานั่งบนศาลานะครับ นั่งบนศาลา ในวัดนะครับมีกศนด้วยนะครับกศนตำบลบางกล่ำนะครับ ต้องขออนุญาตวัดเข้ามาถ่ายด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ วัดชลธาวาสนะครับ บางกล่ำนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ บางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับ สำหรับวันนี้ผมนะครับ ช่องแบ็คเทิลไทยชาแนลนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ